ชีวิตอยู่เราก็ทำได้ถึงวันนี้ก็นับว่าถ้าเกิดแบบว่า ตายไปเจอคุณทวดเราก็พูดว่าเราได้ทำเต็มที่แล้วเนี่ยไม่มีอะไรติดค้าง เอ๊ะเชื่อมั่นในเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ
เห็นสัตว์เลื้อยคลานคล้ายๆงูแต่ว่าอยู่ในน้ำแต่ตัวมันใหญ่กว่างูใหญ่กว่าปลาเขาก็เลยเชื่อว่าน่าจะเป็นพญานาค
สิ่งที่เรามองไม่เห็นนะ มันไม่ได้หมายความว่ามันไม่มีจริง
เมื่อไหร่มึงจะเลิกสนใจเรื่องพวกนี้วะ พญานาคอ่ะมันไม่มีอยู่จริงเลิกบ้าได้แล้ว
ฉันถามคุณจริงๆเถอะ คุณจะตามเรื่องพวกนี้ไปทำไม
จะเอายังไงกับมันดีครับ
ถ้ามันจุนจ้าน ก็จะกลับไปซะ
ผมจะตามหาคุณ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน ผมจะตามหาจนเจอ
จากจุดที่ตั้งใจ อยากให้คนไทยทุกๆคนได้เห็นโลกนี้แคบลงไม่เกินสายตา ได้รู้ข่าวสารได้เห็นความจริงทุกวันทุกเวลาเหนื่อยยากกันมาพร้อมทำดีต่อไป จากตื่นจนเข้านอนได้นำเสนอทุกเรื่องราวเป็นเพื่อนแก้เหงาเพื่อนคุยให้ท่านเพลินใจ จะให้ความรู้ความหมายของคุณธรรมเพื่อคนไทยเหนื่อยยากเพียงใดยังพร้อมจะทำต่อททบห้านำคุณค่าสู่สังคมไทยทุ่มเทด้วยกายใจรวมความเป็นไทยรับใช้พ้องชนททบห้านำคุณค่าสู่ทุกผู้คนให้ไกลทัดเทียมสากลนี่คือตัวตนของไทยจะอยู่ในสายตาจะอยู่ตรงนี้นะที่เดิมจะสร้างจะเสริมเพิ่มเติมให้ทันโลกใหม่ ให้โลกได้เห็นความรักและสามัคคีของคนไทยเพื่อพื้นดินไทยยังแข็งแรงมั่นคง ททบห้านำคุณค่าสู่สังคมไทยทุ่มเทด้วยกายใจรวมความเป็นไทยรับใช้พ้องชนททบห้านำคุณค่าสู่ทุกผู้คนให้ไกลทัดเทียมสากลนี่คือตัวตนของไทยททบห้านำคุณค่าสู่สังคมไทยทุ่มเทด้วยกายใจรวมความเป็นไทยรับใช้พ้องชนททบห้านำคุณค่าสู่ทุกผู้คนให้ไกลทัดเทียมสากลนี่คือตัวตนของไทยททบห้า นำคุณค่า สู่สังคม ไทย จากจุดที่ตั้งใจ อยากให้คนไทยทุกๆคนได้เห็นโลกนี้แคบลงไม่เกินสายตา ได้รู้ข่าวสารได้เห็นความจริงทุกวันทุกเวลาเหนื่อยยากกันมาพร้อมทำดีต่อไป จากตื่นจนเข้านอนได้นำเสนอทุกเรื่องราวเป็นเพื่อนแก้เหงาเพื่อนคุยให้ท่านเพลินใจ จะให้ความรู้ความหมายของคุณธรรมเพื่อคนไทยเหนื่อย ยากเพียงใดยังพร้อมจะทำต่อ ททบห้านำคุณค่าสู่สังคมไทย ทุ่มเทด้วยกายใจ รวมความเป็นไทยรับใช้พ้องชน ททบห้านำคุณค่าสู่ทุกผู้คน ให้ไกลทัดเทียมสากล นี่คือตัวตนของไทย จะอยู่ในสายตา จะอยู่ตรงนี้นะที่เดิม จะสร้างจะเสริมเพิ่มเติมให้ทันโลกใหม่ ให้โลกได้เห็นความรักและสามัคคีของคนไทย เพื่อพื้นดินไทยยังแข็งแรงมั่นคง ททบห้านำคุณค่าสู่สังคมไทย ทุ่มเทด้วยกายใจ รวมความเป็นไทยรับใช้พ้องชน ททบห้านำคุณค่าสู่ทุกผู้คน ให้ไกลทัดเทียมสากล นี่คือตัวตนของไทย ททบห้านำคุณค่าสู่สังคมไทย ทุ่มเทด้วยกายใจ รวมความเป็นไทยรับใช้พ้องชน ททบห้านำคุณค่าสู่ทุกผู้คน ให้ไกลทัดเทียมสากล นี่คือตัวตนของไทย ททบห้านำคุณค่า สู่สังคมไทย